ดีค่ะ วันนี้ ครูเอ๋จะมานำเสนอเครื่องดนตรีอีกหนึ่งวงนะคะ ที่โรงเรียนลำปาววิทยาคมของพวกเรา การพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีไทย เด็กที่บรรเลงอยู่นี่ชะลูก
ชื่อเด็กหญิงธนาภา ภูซ้ายศรีค่ะ มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทับหนึ่งค่ะ
ใครเป็นคนสอนคะ
คุณครูแยมมี่ค่ะ
ค่ะ สุดยอดวันนี้จะโชว์เพลงอะไรเอ่ย
เพลงแขกวรเชษฐ์ชั้นเดียว
อันนี้ฝึกได้กี่นานหรือยัง
ประมาณ สัปดาห์สองสัปดาห์
โอเคค่ะ จัดไปเลยค่ะลูก เก่งมากค่ะ